เทคโนโลยีเก่าไป เทคโนโลยีใหม่เข้ามาแทนที่เมื่อโลกเปลี่ยน วิถีชีวิตก็ต้องพิจารณาเปลี่ยนไปตามความเหมาะสม หลายคนอาจเริ่มตั้งคำถามถึงความจำเป็นที่ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตและมุมมองที่มีต่อเทคโนโลยีโลกใหม่ เกินความจำเป็นต่อการใช้ชีวิตหรือไม่ จำเป็นมากน้อยแค่ไหนที่จะต้องหมุนเปลี่ยนตามกระแสโลกาภิวัตน์ แต่ในความเป็นจริงคงไม่มีใครที่จะขีดเส้นใต้คำตอบได้อย่างชัดเจน นอกจากผู้ที่ตั้งคำถาม ซึ่งคงได้แต่หวังว่าคำตอบจะชัดเจนขึ้น ขณะที่ผู้ตั้งคำถามยังไม่อยู่ในสถานะล้าหลัง เกริ่นมายืดยาวถึงเรื่องการปรับตัวเข้ากับยุคสมัยดิจิทัล เทคโนโลยีเปลี่ยนโลก ที่ทุกวันนี้ลองมองไปรอบตัว แทบไม่มีสิ่งใดเลยที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้รองรับกับเทคโนโลยี แม้แต่การประกอบอาชีพที่ปัจจุบันมีทั้งอาชีพเก่าและอาชีพเกิดใหม่ ที่ต่างตั้งธงเป้าหมายสู่ตลาดดิจิทัล ด้วยการเติบโตของเทคโนโลยี และการเพิ่มขึ้นของปริมาณการบริโภคสินค้า และบริการในแพลตฟอร์มดิจิทัลทำให้อาชีพที่เกี่ยวข้องกับตลาดดิจิทัล มีการขยายตัวตามยุคตามสมัย ความต้องการผู้ที่มีความสามารถในอาชีพต่างๆ จึงมีมากขึ้น ผู้ที่ทำหน้าที่สรรหาบุคลากรให้กับหน่วยงาน หรืออาชีพนักทรัพยากรบุคคล หรือที่เรามักจะเรียกกันติดปากว่า HR ต้องรับผิดชอบดูแลเรื่องนี้อย่างเลี่ยงไม่ได้ HR ต้องปรับตัวเองแค่ไหนถึงจะก้าวทันเทคโนโลยีได้ นักทรัพยากรบุคคลหรือ HR ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาของเทคโนโลยีสมัยใหม่ การที่โลกเปลี่ยนเข้าสู่ยุคดิจิทัล วิถีชีวิตเปลี่ยนไป ความต้องการในตลาดที่มีมากขึ้น ทักษะความเชี่ยวชาญในอาชีพต่างๆ ต้องมีการปรับตัวให้ทันยุคสมัย และยิ่งมีการปรับตัวมากเท่าใด HR ยิ่งต้องปรับตัวให้ได้มากกว่า เพื่อที่จะคัดสรรผู้ที่เหมาะสมต่อองค์กรที่สุด การก้าวผ่านจากอนาล็อกสู่ยุคดิจิทัล อาจเป็นเรื่องที่เหมาะสมสำหรับการปรับทัศนคติ คุณอาจยังไม่ต้องมองเทคโนโลยีในภาพใหญ่ แต่มองขั้นตอนและวิธีการทำงานตรงหน้าในแต่ละวัน ว่ามีสิ่งใดบ้างที่สามารถทดแทนด้วยเทคโนโลยีและความสามารถทางดิจิทัลที่ไม่เคยมีมาก่อน ค่อยๆคิดและปรับไปทีละส่วน จากหนึ่งไปสอง จากสองไปสาม จากสามไปสี่ ขณะเดียวกันให้ลองสังเกตเพื่อนร่วมอาชีพหรือผู้ที่ประกอบอาชีพอื่น ถึงการปรับตัวไปสู่ยุคดิจิทัล เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาให้เกิดผลสำเร็จ การประกาศรับสมัครบุคคลในยุคดิจิทัล จะแปะป้ายประกาศรับสมัครตามเว็บไซต์ทั่วไปอย่างเดียวไม่ได้แล้ว ในยุคที่ต้องใช้ข้อมูลเป็นตัวแข่งขัน การวางแผนกำลังคน การคิดวิเคราะห์จากข้อมูลที่มีอยู่ จะทำให้เกิดแผนแม่นยำในการวิเคราะห์และวางแผน ทั้งระยะสั้นและระยะยาวถึงการบริหารจัดการคน การเลือกใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูล จึงถือเป็นสิ่งสำคัญในยุคปัจจุบัน แน่นอนว่ายุคแห่งการแข่งขัน ต่างคนก็ต่างอยากได้บุคลากรที่มีประสิทธิภาพเข้าไปอยู่ในองค์กร หากแต่การวางแผนอัตรากำลังและการวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องต่างๆ มีความล่าช้าและไม่ถูกต้อง ก็อาจทำให้เสียโอกาสในจุดนี้ได้สำหรับสิ่งที่เป็นอันตรายสำหรับ เอช อาร์ ยุคดิจิทัล ก็คือการไม่เปิดใจเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งทำให้ไม่เกิดการปรับตัวไปสู่วิธีการทำงานในรูปแบบใหม่ ที่สอดรับกับยุคสมัยดิจิทัล ทำให้เกิดพัฒนาการล่าช้า หรือไม่ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลย ในขณะที่โลกกำลังเดินไปในทิศทางใหม่ คู่แข่งมีการพัฒนาและปรับตัวสู่ยุคดิจิทัลเช่นกัน มีการเลือกใช้เครื่องมือวิเคราะห์การวางแผน การจัดการกำลังคนในระยะสั้นและระยะยาวอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์การตลาดแรงงาน ทักษะความสามารถที่ตลาดต้องการ รวมถึงองค์กรของตนเองด้วย สิ่งเหล่านี้จะนำเข้าสู่แผนการทำงานของ เอช อาร์ ในยุคดิจิทัลได้ หากต้องการเป็น Smart เอช อาร์ ต้องมีทัศนคติต่อเทคโนโลยีที่ดี พร้อมเปิดใจเรียนรู้ไม่ปิดกั้นโอกาสพัฒนาตน ก็จะทำให้ เอช อาร์ ผู้นั้นประสบความสำเร็จในอาชีพนักทรัพยากรบุคคลในยุคดิจิทัล และเป็น Smart เอช อาร์ ในที่สุด